สกสคขอเชิดชูครูทุกท่าน
สวัสดีค่ะ สกสคยุคใหม่ห่วงใยใส่ใจเพื่อนครูของจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นโครงการที่ได้รับมอบหมายจากสำนักงานคณะกรรมการ สกสค ให้ดำเนินการเป็นจังหวัดนำร่องเกี่ยวกับการจัดสวัสดิภาพเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยเรื้อรังและช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ให้มีความรู้สึกอบอุ่นมีกำลังใจที่จะต่อสู้กับโรคภัยที่กำลังประสบอยู่และที่สำคัญยิ่งดิฉันในนามตัวแทนสำนักงานสกสค และเพื่อนครูจังหวัดกาฬสินธุ์ต้องขอขอบพระคุณคณะทำงานคณะครูอาสาที่ออกเยี่ยมผู้ป่วยครบทั้ง สิบแปด อำเภอจนทำให้โครงการนี้ประสบผลสำเร็จมีเสียงตอบรับที่ดีขอบคุณค่ะ
ยังยืนหยัดอุดมการณ์ด้านช่วยเหลือ แนะแนวทางทุกสุขในทุกเมื่อ เราทำเพื่อพี่น้องเพื่อนพ้องครู สกสคขอเชิดชูครูทุกท่าน มีอุดมการณ์สานฝันลูกหลานไทย เป็นแม่พิมพ์พ่อพิมพ์ผู้ยิ่งใหญ่ สร้างเด็กไทยให้เป็นคนดีแก่สังคม เพราะมีครูความรู้จึงบังเกิด เป็นผู้เลิศทางปัญญาน่าชื่นชม เป็นคนปลูกจัญญาค่านิยม ให้ศิษย์ศึกษาสั่งสมจนดีได้
เอาละครับ พี่น้องเพื่อนครูอาสาทั้งสิบแปดอำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์ บัดนี้เฮาก็ได้ฮู้แล้วว่าวัตถุประสงค์ของสกสคจังหวัดกาฬสินธุ์ว่าจังได แต่เพิ่นก็ได้ เชิญผู้เชี่ยวชาญ มาสอนให้เฮา ได้รู้ว่าวิธีตรวจวัดไข้จังไดวัดความดันเฮ็ดจังได ไปเยี่ยมเฮ็ดจังไดอุปกรณ์บัดนี้เฮาก็พร้อมแล้วพร้อมที่จะไปแล้วมา เฮามาพากันไปยาม คนไข้ติดเตียงที่เฮารับผิดชอบพร้อมแล้วแม่นบ่พร้อมแล้วลุย
จะมีคนที่ดีๆสักคน ยอมอุทิศตนเพื่อคนส่วนใหญ่ กว่าจะเจอคนที่เราเห็น ว่าเป็นคนใช่ ต้องรอนานเท่าใดจึงได้มา แต่คนดีก็อยู่กับเรา ไม่นาน โดนแรงเสียดทานท้อมจนพ่ายลา ใครโง่ไม่เป็นใครเด่นเกินไป ต้องโดนคนว่า ทำถูกใจช้ายังด่าทอ ใช้คนดีเปลืองฝืดเคืองคำชม ย้อนเรื่องทับถมถึงทนก็ท้อ เมื่อทำดียากใครอยากจะทำดีต่อก่อนที่คนดีจะท้อจึงร้องขอแรงส่งมา โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีชัยเพื่อให้ใครใครอยากทำความดี อยากให้มีคนที่ทำดี มากมายยืนหยัดสู้ไหวแรงใจมากมี กว่าจะเจอก็ยากนักหนา ควรรักษาให้ดี ใช้เพชรที่เรามีอย่างรู้ค่า โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีชัยเพื่อให้ใครใครอยากทำดีโปรดช่วยรักษา